สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อเหมียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม วันนี้เราจะย้อนรอยไปยังคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อปีพ.ศ. 2552 ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่า คดีซอมบี้ผีฝังดิน เรื่องราวเริ่มต้นจากข่าวลือแปลกประหลาดว่าคนที่หายตัวไป คืนหนึ่งถูกฝังดินจะคืนชีพกลายเป็นซอมบี้ยามราตรี แต่เบื้องหลังนั้นกลับคือคดีฆาตกรรมและลักพาตัวนองเลือดที่แท้จริง ตำบลบางโฉลงในปี 2552 เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เต็มไปด้วยสวนมะพร้าวและสวนเกษตรกรรม ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงทำไร่ทำนา รับจ้างก่อสร้างและค้าขายของสดในตลาดท้องถิ่น บ้านเรือนเป็นบ้านไม้ผสมปูน ซึ่งสร้างตั้งแต่ยุค 2500 มีถนนแคบๆ เชื่อมต่อซอยลึก ช่วงพลบค่ำอากาศจะมีกลิ่นความชื้นจากลำน้ำและเสียงจักจั่นเสียดท้องฟ้า ในช่วงต้นปี 2552 ข่าวลือเกี่ยวกับผีซอมบี้คืนชีพ เริ่มกระจายออกไปครั้งแรกในกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ชอบเล่าเรื่องผีใต้ถุนบ้าน ชาวบ้านบางรายเดินผ่านสุสานเก่าข้างวัดสวนปาล์มแล้วบอกว่าเห็นเงาสีขาวลอยข้ามหลุม จนเกิดกระแสหวาดกลัวเล็กๆ ชื่อเสียงตำบลที่เงียบสงบกลายเป็นที่หวาดผวาว่า คืนหนึ่งอย่าลองเข้านอนก่อน 22 นาฬิกา เพราะอาจเจอซอมบี้ผีฝังดิน ภาพบรรยากาศหมู่บ้านในตอนนั้น มีไฟหลอดไส้ที่ปะปนระหว่างบ้านไม้เก่าแสงวูบวาบ ถนนที่ยามค่ำมองเห็นเงาต้นมะพร้าวแผ่กิ่งกับแสงจันทร์ เสียงสุนัขเห่าก้องบางคืน และเสียงลากเศษดินให้แตกกรอดกรอดใต้ถุนบ้านทำให้หลายครอบครัวยอมปิดไฟไว้นอนแต่หัวค่ำ คนหายรายแรก นายประพจน์ มกราคม 2552 ปลายเดือนมกราคม 2552 นายประพจน์ วัย 38 ปี ลูกชาวสวนมะพร้าว อาศัยอยู่บ้านไม้เล็กๆ ห่างจากวัดสวนปาล์มประมาณ 200 เมตร คืนหนึ่ง หลังกลับจากงานศพที่วัด เขาเดินกลับบ้านตามเดิม ตามไฟฉายไม่มีเสียงเรียกขัดข้อง จนกระทั่งเช้ามา ญาติพบเพียงรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้าน แต่ร่างของเขาหายไปทั้งคนและของมีค่า สัญญาณโทรศัพท์มือถือหายราวกับถูกกลืนหาย ชาวบ้านเริ่มกระซิบว่า คืนก่อน วินาทีสุดท้ายได้ยินเสียงขุดดินใต้ถุนบ้านกรอบแกรบ แต่เช้าช่วงที่เจ้าของบ้านสำรวจกลับไม่พบรอยหลุมใหญ่ เพียงแต่เห็นดินถูกปรับแต่งไว้ใหม่ ไม่มีใครกล้าลงไปขุดลึก เพราะคิดว่าอาจทะเลาะกับผี คนหายรายที่2ถึง3วัยรุ่น 2 ราย กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2552 ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม มีรายงานคนหายเพิ่มเติมเป็นสองสาวเครือญาติวัย 17ถึง20 ปี เธอสองคนเล่าให้เพื่อนฟังก่อนออกจากบ้าน จะไปซื้ออาหารในตลาดนัดท้ายหมู่บ้าน ก่อนคุยกันว่าจะเข้าไปดูไก่ที่เล้าเก่า แต่กลับไม่มีใครเห็นกลับมาก่อนรุ่งเช้า เมื่อชาวบ้านออกตามหา พบรอยเลือดเล็กน้อย และกลิ่นคาวคล้ายเลือดใต้ถุนบ้านเล็กๆ แต่อยู่ห่างจากจุดที่ทั้งสองคนหายตัวไปเกือบ 1 กิโลเมตร ชาวบ้านจึงสันนิษฐานว่ามีคนอุ้มพาดบ่าผ่านไปกลางดึก เมื่อยอดคนหายเพิ่ม การพูดถึงผีซอมบี้คืนชีพก็ลุกลามเกินคาด หลายคนกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ ชายคนหนึ่งเล่าว่า คืนก่อนเห็นมือคล้ายคนโผล่ออกจากดิน แสงจันทร์ไม่ได้ช่วยให้รู้ชัดว่าเป็นคนหรือผี ข่าวลือแพร่สะพัดออกไปในวิทยุชุมชน และในเว็บบอร์ด แม้กระทั่งในกรุงเทพ เสียงคล้ายกลองไม้และเงาขาวบางๆ ถูกเล่าผ่านสื่อจนใครต่อใครเริ่มหวาดกลัวว่า บางทีที่หายอาจถูกฝังดินแล้วคืนชีพจริง การตรวจสอบสุสานเก่าและหลุมฝังศพใต้ถุนบ้าน ช่วงต้นเมษายน 2552 ชุดสืบสวนจากสถานีตำรวจบางพลี เดินเท้าเข้าไปตรวจบริเวณสุสานเก่าใกล้วัดสวนปาล์ม พบหลุมฝังศพหลายสิบหลุมในแนวกว้าง 50 เมตร ลักษณะหลุมคือหลุมตื้น บางหลุมขนาดเพียง1คูณ1เมตร แต่ลึกเกิน 1.5 เมตร บางหลุมชั้นบนถูกดินคลุมใหม่ คล้ายการลักลอบขุดหลุมมาแล้วสักครู่หนึ่ง ในใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งของชาวบ้าน รายงานว่าพบรอยขุดซ้ำและเศษผ้าห่อศพเก่าขาดวิ่น พื้นดินคลุกเคล้าเลือดเก่าๆ ส่งกลิ่นคล้ายเลือดคนหมาดๆ เจ้าหน้าที่จึงคุ้ยดินลึกประมาณ 80 เซนติเมตร พบร่างคนชายนอนหงายสภาพเน่าเปื่อย ใบหน้าลดหลั่นกับดินจนแทบพิสูจน์อัตลักษณ์ไม่ได้ หลักฐาน DNA และร่องรอยในดิน เจ้าหน้าที่ธรณีวิทยาเก็บตัวอย่างดินรอบหลุม พร้อมตัวอย่างเนื้อเยื่อจากร่างผู้เสียชีวิต ส่งไปตรวจ DNA เบื้องต้นในห้องปฏิบัติการ พบว่าเนื้อเยื่อไม่ตรงกับ DNA ของประพจน์หรือวัยรุ่นหายทั้งสองคน แต่กลับตรงกับ DNA ของคนในหมู่บ้านรุ่นเก่า อาจหมายความว่ามีการเคลื่อนย้ายศพของผู้เฒ่าผู้แก่ในอดีตมารวม กล้องวงจรปิดและเบาะแสรถกระบะ ชาวบ้านรายงานว่ามีกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนเก่าแก่ ติดตั้งโดยชมรมผู้ปกครองในปี 2551 นักเรียนกลุ่มหนึ่งเล่าว่า เห็นรถกระบะโบราณรุ่นปี 2005 สีกรมท่า จอดหน้าใต้ถุนบ้านหลังหนึ่ง ช่วงดึกประมาณ 02:15 ชายคนขับลงจากรถ ถือจอบและถุงผ้าที่เหมือนผ้าห่อศพ จากคลิปที่ช้าๆ เจ้าหน้าที่จับภาพชายคนนั้นเดินถือจอบข้ามหลุม แล้วเดินกลับขึ้นรถตอน 02:45 นาที หลังจากนั้นรถเคลื่อนออกไปทางถนนเลียบคลองกลางหมู่บ้าน พนักงานสอบสวนเชื่อว่าร่องรอยนี้เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่บ่งชี้ว่าผู้ต้องสงสัยเป็นคนในพื้นที่ และใช้รถเก่าเพื่อติดตามข่าวลือไม่ให้ผิดสังเกต วันที่ 30 เมษายน 2552 ลงมติกันว่า นี่คือคดีสะเทือนขวัญ หน่วยงานตำรวจสืบสวนจังหวัดสมุทรปราการ จัดกำลังบชพ2และสภ.บางพลี ร่วมกับตำรวจธรณีวิทยา และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ลักลอบปฏิบัติการคืนหนึ่ง ล้อมจับที่บ้านไม้หลังกระทัดรัด เวลา 23:30 นาที คืนหนึ่ง ชุดสืบสวนมุดตัวเข้าไปในซอยลึก ใต้แสงดวงจันทร์ที่สาดลงมาบางส่วน เห็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ตารางเมตรกว้าง ประกอบด้วยใต้ถุนมืด มีห้องเครื่องเก็บอุปกรณ์การเกษตรพะเนินเทินทึก หลังจากเคาะประตูและประกาศจับกลุ่ม คนในบ้านออกมายืนหน้าเครียด คือนายสมหมาย วัย 45 ปี มีผมผ้ารุงรัง สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้น สีซีด กางเกงยีนขาด สมหมายยอมวางจอบลงหลังจากเจ้าหน้าที่ประกาศหยุดมือ พวกเขาไปถึงใต้ถุนแล้ว พบหลุมขุดใหม่ลึกเกือบเมตร มีดินปกคลุมทับ หลุมข้างกันพบศพชำแหละของหญิงสาวคนหนึ่ง ห่อผ้าผืนเก่าเปื้อนเลือด ชิ้นส่วนอวัยวะบางส่วนถูกคลุมด้วยกระสอบป่าน ห่างออกไปไม่ไกล มีสมุดบันทึก ชื่อนามสกุลคนหาย 6-7 ราย ใส่ในถุงผ้าเปื้อนเลือดสีดำ สารภาพจับแพะทันคาไลเปิดโปงขบวนการค้าอวัยวะ หลังจากควบคุมตัวส่งสภ.บางพลี พนักงานสอบสวนสืบสวนขยายผล สมหมายสารภาพว่าเขาเป็นหัวหน้าเครือข่าย รับงานจากนายทุนในกรุงเทพ ให้ลักพาตัวคนจนที่ไม่มีใครตามหา แล้วนำศพไปฝังใต้ถุนบ้านเพื่อรอส่งขายอวัยวะ เช่น ตับ ไต กระดูก ปลายปีละหลายสิบชุด สมหมายเล่าว่าใช้สารเคมีทำให้คนที่ถูกจับสลบก่อน ขุดหลุมฝังทันที เพื่อป้องกันเสียงร้องโหยหวน จากนั้นใช้ลงไม้บางเฉียบปิดราง ไม่รางหนีไม่ได้ เมื่อชาววัดจะมองไม่ออกว่าเป็นหลุมศพใหม่ เพราะมีการคลุมด้วยดินคล้ายเดิม เขาสารภาพว่าได้เงินค่าจ้าง 70,000 ถึง 100,000 บาทต่องานหนึ่ง และมอบเงินให้ลูกน้องแค่ 5,000 บาท ที่เหลือถูกส่งกลับไปยังนายทุน ทั้งหมดใช้รถกระบะโบราณเพราะคิดว่าใครจะไม่สังเกต สวมเสื้อกล้ามและหมวกโพลี่ลุยชาวบ้านจะได้ไม่จดจำหน้า หลังจากจับกลุ่มสมหมายถูกฟ้องข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจำนวน 3 คดีหลัก ลักพาตัวโดยมีเจตนาเพื่อค้าส่วนอวัยวะ ร่วมกันฝังศพเพื่อปิดบังคดี ปลอมแปลงสถานที่เกิดเหตุ 5.1 ศาลชั้นต้น พฤษภาคม 2552 ศาลจังหวัดสมุทรปราการ พิจารณาหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ชิ้นสำคัญ ได้แก่ DNA จากชิ้นเนื้อในหลุมทั้ง 3 จุด ตรงกับศพเหยื่อที่ญาติระบุ สารเคมีตกค้างในดินตรงกับสารทำให้สลบนำเข้าจากโรงงานเคมีภาคกลาง บันทึกในสมุดผู้หายและร่องรอยในกล้องวงจรปิด ศาลตัดสินพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต 3 กระทง และปรับ 500,000 บาท พร้อมมีคำสั่งให้ขุดหลุมทุกหลุมในหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องนำศพคืนให้ญาติ อุทธรณ์ สิ้นเดือนกรกฎาคม 2552 สมหมายยื่นอุทธรณ์อ้างว่าถูกออกสื่อยัดเยียดความผิด แต่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิจารณาแล้วเห็นว่าหลักฐานแน่นหนาไม่ว่าจะเป็น DNA หรือคำให้การพยานในหมู่บ้าน จึงยื่นโทษจำคุกตลอดชีวิต บทลงโทษเพิ่มเติม และมาตรการหลังคดี รัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งตั้งหน่วยปราบปรามลักพาตัวค้าส่วนอวัยวะในเดือนสิงหาคม 2552 พรบคุ้มครองผู้บริจาคอวัยวะ ฉบับแก้ไข 2558 พิจารณาเพิ่มโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตหากลักพาตัวเพื่อค้าส่วนอวัยวะ ช่วงปลายปี 2552 หมู่บ้านบางโฉลงถูกปรับภูมิทัศน์ใหม่ ขุดหลุมศพย้ายไปสุสานใหญ่ และชาวบ้านติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกหลัง ผลกระทบต่อชุมชน หลังคดีจบลง ชาวบ้านในบางโฉลงยังคงเล่าขานเหตุการณ์ณคืนวันนั้น บางบ้านเชื่อว่ามีเสียงขุดแต่ไม่พบอะไรนานหลายปี หลุมในสุสานเก่าใต้ถุนบ้านถูกเปลี่ยนโฉมให้กลายเป็นสวนหย่อมชั่วคราว บางหลุมไม่มีศพชัดเจน ต้องเรียกญาติและสาธารณสุขมาช่วยตรวจ เด็กนักเรียนในพื้นที่ยังจำเรื่องเล่าสยองขวัญ ช่วงพลบค่ำไม่กล้าเดินผ่านซอยลึก เพราะกลัวเสียงกระซิบคืนชีพ บทเรียนสำคัญ ช่องโหว่ของคนจน การขาดโอกาส คดีนี้สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อคนไร้โอกาสถูกหลอกกินความหวังด้วยเงินจำนวนไม่กี่หมื่นบาท ก็อาจติดกับความเลวร้าย การพัฒนาสังคมเพื่อสร้างอาชีพ และให้การศึกษาคนจน เป็นจิ๊กซอว์สำคัญ ไม่ให้ใครหลงทางสู่ขบวนการอาชญากรรม ความสำคัญของหลักฐานวิทยาศาสตร์ การตรวจ DNA ในเนื้อเยื่อและดินทำให้สืบสวนคดีได้รวดเร็ว ช่วยให้ศาลตัดสินได้อย่างแม่นยำ การใช้กล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน ช่วยตามรอยคนร้าย แม้จะติดเพียงกล้องบ้านๆก็สามารถนำมาเป็นหลักฐาน กฎหมายคุ้มครองส่วนอวัยวะผู้บริจาค หลังคดีนี้ พรบคุ้มครองผู้บริจาคอวัยวะ 2558 แก้ไขเพิ่มโทษหนักขึ้น เช่นการค้าส่วนอวัยวะเป็นอาชญากรรมชนิดพิเศษ อาจถูกพิพากษาประหารชีวิต ทำให้ขบวนการใต้ดินต้องหนีไปใช้วิธีอื่นที่ซับซ้อนกว่า แต่ก็ทำให้โอกาสจับกลุ่มได้เพิ่มขึ้น นี่คือเรื่องราวของคดีซอมบี้ผีฝังดินที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องเล่าผี แต่คือคดีลักพาตัวและค้าส่วนอวัยวะอันโหดเหี้ยม ที่เกิดขึ้นในบางโฉลงสมุทรปราการ เมื่อปี 2552 ชายคนหนึ่ง สมหมาย ใช้ช่องโหว่ความยากจน หลอกเหยื่อแล้วขุดฝังลับใต้ถุนบ้าน รอส่งขายอวัยวะให้กลุ่มนายทุนในกรุงเทพ คดีนี้สอนให้เรารู้ว่า ความยากจนและความหวังเพียงเล็กน้อย อาจนำพาคนสู่การกระทำเลวร้าย หลักฐานวิทยาศาสตร์สำคัญต่อการพิสูจน์ความจริง กฎหมายคุ้มครองอวัยวะต้องเข้มแข็ง เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์โหดเหี้ยมซ้ำรอย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ หวังว่าคุณจะได้ข้อคิดและความเข้าใจเกี่ยวกับมิติของคดีนี้มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสารคดีคดีอาชญากรรมในตอนต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ